สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Toyota Wish นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1 AZ FE เกียร์ออโต้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้ามาไกลจากอุบลเลยนะ ต้องบอกว่าต้องรักอุดมวันจริงๆนะ ถึงขับจากอุบลมาไล่ข้างที่นครปฐมนะครับผมสเต็ปไล่ข้างของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีลิ้นคว้านขยายใบของเก่ามา 55 มิลคว้านขยายใบกลางเป็น 58 มิลทำให้อากาศเข้าเครื่องได้เยอะขึ้นนะครับรถก็จะคันเร่งเบาขึ้น ขับสนุกขึ้นตอบสนองเท้าได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นผ้ากรองซิ่ง ช่วยในการ flow อากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับ และคันนี้ก็จะมีหัวฉีดเก่ามาเนี่ยหัวฉีด 4 หัวนะฮะทะลุหมด 4 หัวเลยฮะกรองนี่ไม่มีเหลือเลยนะ เราก็เลยทำการ test ล้างตีกรองใหม่จนฉีดสม่ำเสมอนะครับแล้วแต่คันนี้แปลกกว่าคันอื่นหนึ่งอย่างคือพอเราจะรื้อหัวเทียนนะครับเจอ O-ring ฝาครอบวาล์วรั่วหมดเลยครับน้ำมันเข้าไปในตัวหัวเทียนนะครับเราก็เลยทำการเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วใหม่เป็น O-ring แท้เบิกศูนย์นะแล้วก็มีการเปลี่ยนหัวเทียนอิเรเดียมนะครับช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าหัวเทียนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีสเต็ปเป็น reflash นะครับคันนี้มีการปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน 20 มีการบิด VVTi เรียกอากาศมาในห้องเผาไหม้ได้มากกว่าเดิมนะครับมีการปรับ closed loop open loop นะครับเหลือเพียง 1.5 วิทำให้ตอบสนองเท้าในการเหยียบเนี่ยค่อนข้างสนุกเลยนะครับใครขับ Wish รุ่นนี้นะครับอยากแรงอยากขับสนุกนะครับอยากแช่กับอุบลได้แบบยาวๆ ตึงๆ ก็เข้ามาที่อุดมวันเรซซิ่งได้เลยครับโย